สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำครีมผิวขาวถาวรนะคะ นี่เห็นกันไหมตัวนี้ นี่ ใช้กันดีมาก แต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ทาไปวันหนึ่งหยุดไป3วัน อันนั้นไม่ขาวแม่ค่ะก็ไม่รับประกันนะคะ อันนี้นะคะ ของเราบ้านครีมของแท้ ใช้แล้วขาว แม่ค้าก็ไม่ใช่คนขาวมาก่อนนะคะ
แม่เขาก็เป็นเอด
สนใจติดต่อจ้า
บอกเขาไปสิคะว่าเมื่อก่อนเป็นเอด
คุณบอลบอกว่าเมื่อก่อนแม่ค้าก็เป็นเอดมาก่อนค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นใสขึ้นขาวขึ้นเห็นไหม ผิวจริง ผิวจริงนะ นี่ แต่หน้าไม่จริงเท่าไหร่ วันนี้ลิปสติกก็เบอร์09สีน้ำตาลแดง เบอร์นี้ ไม่แต่งหน้าก็สวย แต่งหน้าก็สวย สวยแบบไม่เกรงใจ บ๊ายบาย